โอเค
อืม
ตอนนี้สิวคุณได้หมดตั้งนานแล้ว
เกาดิ แค่น้ำเปื่อยแล้วเนี่ย
อ้า
นะเกาออกยังเลย มันโดนน้ำ
อยากนี้พี่อยากเมาก็เอา
มันเปื่อยตอนนี้เปื่อยแล้ว
พี่อยากเมา
อืม เอาดีหมอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเกาอย่างเงี้ยมันออกเห็นไหมเนี่ยดูดิดูดิดูดิ เกาให้ปูหน่อย ได้เกลี้ยงหน่อยเร็วเกาเลย ถูก็ได้เกาก็ได้
โอ้
เออถูไม่ออกต้องเกา
อ้าวก็ปู่บอกว่าถู
พี่ดิม
เกาดิเกา ออกไหม
พี่อยากเมาก็
เล็บ
เออนั่นแหละเกา
เอา พี่อยาก
เกาหน่อย เกาหลายๆที่ดิเกาที่เดียวมันก็ขาดเนื้อขาดพอดีแล้ว
ขาดแล้ว
เออไปเกาที่เดียวมันก็แสบไปเลยเกาไปทั่วๆเลย
จ้ะ สู้แบบพิเศษ ฮะ ถ้าใครทำตกก่อนชนะ เย้ชนะแล้ว
เลือดปู
หนูไปเกาอยู่ที่เดียวมันก็ขาดไปในหนังอ่ะ
เลือด เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อปล่อยมัน
เอาไฟออกก่อน
พี่อยาก ยี่สิบ เย้ชนะแล้วโดนชนะแล้ว
เออเกาที่มันนั่นๆเกาทั่ว
ก็ต้องพูดทำไมเดี๋ยวพี่เนี่ยคนเดียว
ๆเออ
พี่อยากมา อยากนี้พี่อยากเมาก็เอา พี่อยากเมา
ดำไหม
เฮ้ยแพนกวิน
ดำไหม
ปูปูเหมือนแพนกวินเลย
ยังไม่ดำละ
<laughs>
แผนปิ้นเริ่มแผนแผน
ไหนเพนกวิน
เรียมเรียมว่าแผนปิ้น
แพน
เพนกวิน
กวินเลยอ่ะ
นี่อะไรแล้วนี่มันแผนแผนปิ้นวะ
นี้พี่อยากเมาก็เอา
มามาให้เท่าของอยู่นี่
เอาดีเดียวเรียม
เฮ้ยพี่ดีมผมไม่ได้โม้ครับก็ผมบวมที่
บอกไหน
เขาทำเป็นน้ำตาไอเดียวมันหยิกผมดีม
หลัง
เดี๋ยวเขาหยิกผมดีมาก
อืม
โอ้เดียวมันมีผมน่าจะมีที่หนีมันเดียว มาเดียว
ผมเปียกสองรอบแล้วเดียววันเนี้ย
ผมที่หนี
ได้สองรอบ
เห็นไหม
ใช่ไข่แตก ไอ้หัวเปียกทำไมหนัง
แต่ว่าดูนะดีมเหมือนแบบตะวันดิตะวันหัว
พี่
อ่ะ
ตะวันหัวดิ
เฮ้
สมมติว่าดีเป็นแมวน้ำแล้วดีมว่ายไปชนกระจกหวังว่าให้มันแตก
อืม เออ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ผมขอบคุณครับผม
I love you I love you
ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมที่เข้ามาชมนะครับผม
แม่
นานๆทีได้มีโอกาสครับผมก็ นานๆทีได้มานั่งเล่นกับหลานๆนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณครับผม ตอนนี้มี ไลฟ์อยู่สามช่องครับตอนนี้ผมไลฟ์อยู่สามช่องครับผม
ยัง พี่ดู
มีช่องของน้องเดลหนึ่งช่องครับผมช่องน้องดีมหนึ่งช่องครับผม
ตะวัน ใครออกดีกว่ากระดาษ
เราเอากระดาษ
เสมอ
ขอบคุณทุกๆดวงตานะครับผม
พี่ออกอันนี้
เอา
ไอ้สอง
เฮ้ยพี่แกน้องเบลอะตัดกันไกลอะ
ดิวออกอันนี้
ไม่ต้องเดินตานะ น้ำเข้าตา
อ่าฮะเสมอแบบเนี้ย ใครออกอะไรบ้าง จมูก
ลมมาแล้วจะหนาวแล้ว
โอ้นะ
ปิดตาได้ดิ
นานๆก็จะหนาวแล้วครับผม อากาศลมเย็นๆมาก็จะเริ่มหนาวแล้วครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกทุกดวงตานะครับผม
ใครออกอะไร เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
คือพี่ดีมตัดสองคน
เดี๋ยวเอาไกลนะเดี๋ยว